สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน ฟ้าตกฝนลง วังบ่ายในอากาศร้อนๆวังบ่ายเนี่ย บัดนี้คือฝนสิตก พี่น้องเอ้ยครึมๆ ท้องฟ้าครึมมาแล้ว อ่ะ น้องไอติมกับน้องทองว่าสิแย่ไข่มดแดง มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ อืมเดินเขาเนี่ย มีแต่คุกไม้คุกตอกใหญ่มาเลยเดินแล้วเนี่ย ท้องไว้เห็นหั่งมัน หั่งไข่มดเพิ่นว่ามัน มันมีไข่มดแดงนะแถวนี้ ข้างเฮือนเฮานี่แหละจ้าพี่น้อง ได้บ่ท้อง หมากชมพู่คือหลายอะไรป้า
ยังแย่มดแดงบ่
โอ้
หลายบ่
เออคือเดี๋ยวมากินแล้วก็ได้หลายอะไรป้า
จะว่าแล้วสิขึ้นเอามือกินนั่นแหละเดี๋ยวนี้
หมากชมพู่ ดกอะไรมันยังบ่สุกคักค่ะมันก็หวานอยู่
มันยังจะสุก
ดกอะไรเนาะ เอาเด็กๆคือบ่ไปกินกินคู่มือคู่มือซะ
เออ
ห้องไป
กินบ่หอม นะ
มันยังอยากสมเด้
พุ่นขึ้นไปเอาอยู่เทิงผู้จิน
มันสิบ่หัก
บ่มันบ่ฮักดอกมันแข็งอยู่ หมากชมพู่พี่น้องป้าโตเหือเลย เออนางทองเขาบ่ขึ้นเอาไปกินทอง กินคู่มือบ่
เต็มถุงยาง
บ่ไอติมเด้
เขาจนเบื่อพวกเขากิน
ไว้เต็มถุงยาง
เออเขากินกันจนเบื่อเนาะ
เขาว่าสิมาเอาแต่เพลงมาแดก
เออมันแดดแห้งหักพ้นสิมาเลยล่ะนี่นะ
นักไหม
ได้บ่ ในใช้ไข่หมดนะเบิ้ง
ดีละ
ในใช้
นี่ก็มี
อ่ะ
สวัสดีจ้าปะลุง
ดอกคูณหากะสิออกเบิ่งก็พี่น้องเนี่ยมันวิดผลเลย อ่ะ น้องลุงกินหมักชมพู่บ่ เออกินจังเลยเอาหังนี้เออหังใหญ่ได้ทองไอ้นี่เด้
พยายามมันเหี่ยทำไมนักนำ
อ่ะ เออมามามาคอยสิแย่ลองเบิ่งมาสิบ่รอดเลยมา
ก็สิบรอดแล้ว ไม่ไม่ต้องผูกกับมี
กกอะไรดกมีบ่
นี่ไม่ได้นี่นี่
เออหังน้อยมันสิมีไข่บ่ โอ้ยทองเอ้ยสิได้บ่อ่ะเป็น
นี่ใหม่มันคือ
เขาเขาว่าในไรสนะ
เขาว่าว่าอันนั้นแล้วอันนั้นแล้วสงกรานต์เด้อมีการคุยกันอีกทีนึงเขาเว้า
เออ
ท่านแตนได้รู้จักบอก หรือว่ามันนายคนใหม่มาหลายปีเนาะ
นายใหม่เลยเขาบ่ฮู้จักแล้วทีนี้
คนใหม่มาเนาะ
พวกนายใหม่
หลายปีแล้วเนาะ
พวกเก่าเขาอันออกเบิดยุกย้ายไปเบิดล่ะ
เขาออกไปหมดแล้ว แย่อะไรบ่ทองบ่
ได้
อ่าแย่บ่เป็นแล้ว นี่ให้คนบ่เคยแย่ไข่บ่แดงจะเกิดมาก็ยังบ่เคยแย่ซ้ำ
ให้ไปเคยข่อยกับบ่เคยคือกันแหละ น้องทองแง่เป็น อืมน้องทอง
เขาว่าพายุเข้าได้เขาว่า
เอาเดี๋ยวเข้าโลดให้ฝนมันลิ้นจะขามือนี่นะเขาจังบ่ฮ้อนนะ อีต้นภูเขาฮ้อนอยู่ในพุ่น ไอ้ฝนตกลมมาหนาวๆโลดเนาะ
อยู่ในฮะหนาวกับฮ้อนอยู่ในนะเพราะว่าอายจริงคนเป็นตั้งร้อยกว่าคนต่อต่อห้อง
บ่ อ๋อเขาก็ว่าอยู่ได้
น้ำหนาวๆก็ถือว่าเขา
หนาวก็ฮ้อน
ต้องได้แก้เสื้อนอน
อะไรบ่
อืม เอาแต่ละห้องแต่ละห้องร้อยกว่าคนร้อยกว่าคนเนาะ
เออ
นอน
ห้องร้อยปลายได้
นอนเงียงก็ได้บ่ได้แม่นสิได้นอนแบคือ
สามคืน น้องท้องกัน งัดกับไข่มดแดงอยู่พี่น้องพุ่น ได้ปะ ฮะ แย่แล้วบ่แย่ถือบ่เลยใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
มึงดูไม่ได้บ่ไม่ได้บ่ ไม่ให้
บ่มีเออเห็นอยู่ไหนถืออยู่ไหน ได้อยู่ไหน นี่เด้นี่เด้ นี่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 
เฮ้ยได้อยู่
เออได้อยู่ได้อยู่ หางได้อีกบ่เนี่ย คอยเด้อ
ไปบนกันไปเอานะไปเอา
ฮะ
มันเหี่ยนะ ทางลูกเลย
ได้กันนะน้อยเดียวเนาะ ป้าฝนสิมา พายุสิมาอะไรพี่น้องพุ่นพุ่น มืดครึ้มมืดครึ้มอยู่ข้างบ้านเฮา น้องชมพู่เต็มเลย หมดแดงกัดเลยย่าจะต้องเลยบ่พอจะได้กินดอกค่อยบ้า
ได้
ฮะ อยากได้หั่งมันอีกเพิ่นว่าเพิ่นบ่ยอมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอยากแหย่เองเด้อ เพิ่นอยากโชว์ฝีมือแหย่ไข่มดแดง บ่ทอง อ่าโชว์ลงไปเจ้าสิเออ แหย่นั่นบ่ พูนพูนพูน พูนน้องทองแหย่ไข่มด เพิ่นเคยแหย่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเลยอยาก เพิ่นอยากแหย่เองเด้อเพิ่นไปยืมกระตากับไม้น้ำอ้นน้อย มื้อนี้ฮะ อ้าวแหย่ทางใส่โด อืม บ่ถึกหั่งมันซับตีข่อยว่านะ <laughs> ไม้มันหนักแข้งมาครึ่งซอยมา
ไม่นะ
เอาบ่เอา
กัดลงเลย
เอามันกัดนมเลย เอาแม่ข่อยครึ่งซอยเอาแม่นี่
น้องแม่
เออเน่เด้เออเออเออเน่เด้เน่เด้เน่เน่โอ้ย เอาลงมาเบิ่งดูบัดนี้ โอ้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 
กัดอีกเลย
ยกมา เฮียแล้วมันสิเฮีย นี่ยกค่อยๆมาเดินพี่ท้องมาเดินแจ้งๆพี่ โอ้เนาะ เบิ่ง
โอ้ย
มีแต่ดอกคูณ อะไรมันคือมัวแต่กล่องเออนี่เด้ โอ้ยได้อยู่น้อยเดียว ได้อยู่น้อยหนึ่ง อืม เอามาคำพูดซะทอง อืม <laughs> ขึ้นเอาตัว
เพื่อนมันยันน้ำกู ป้าลองไหลไปเลย ไหลไปเลย
สรุปว่าเฮานี่เบิ่งไอติมใส่ ได้หลายบ่ มาค่อยชิมเด้อ อาโกยเอาแต่หมากเขียวๆบัดนี้เออกะหวานอยู่ได้หมากอันนี้กันนี่ อันนี้หมากอันนี้ละหวานเนาะเนาะ เออเอาได้ไหมหลายอะไร ป้าบ่ขึ้นเอาหลายๆเลย
บอเอาไปคือเอามาแดงให้
พอละ
แดงลูก
อืม ลูกว่าเด็กๆมัน บ่ได้แย่น้องไข่มดแดงบัดนี้ ไม่มันนักโพดพี่น้องฮะ หมดหลายหมดแดงหลาย ปุ่น เช้าแย่แล้วทอง เช้าแย่แล้ว กัน เช้าระยะได้ ค่อยเมื่อได้บัดนี้ได้ อืมเพราะนั่นมาจากแย่ไข่มดแดงแย่ไข่มดแดงบัดมาผัดมาเอาขึ้นน้ำหมักชมพู่พี่น้องมันดุกหลาย ไปเมื่อกันบัดนี้เฮา อ่ะ ฟ้าฟ้าเลื่อมมากไว้ตะกี้นี่ เบิ่งเครื่องเขาเด้อลูก แห้งแล้วบ่นังนัด มาเลยพี่น้องเลย มาแต่แย่ไข่มดแดงก็น้องทองทองมาจากแย่คำเลยพี่น้อง อืม คำแล้วก็ยังอยากแย่ไข่มดเพิ่นว่า มันโอดก็เก็บห่านเก็บโฮงแล้ว เก็บหมดแหละ มันมืดมันค่ำนะเฮาก็เลยเก็บหมดแล้วคือว่าฝนสิมาบางไดนี่ มืดครึ้มลมมาอ้าอ้าอ้าบางไดนี่คาดว่าหยุดอีกแล้ว ยามมื้อแลงแล้วจ้ายามมื้อแลงแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิอัดร้านคือกันนั่นแหละนางอ้นก็อัดห้านแหละ มันค่ำแล้ว อืมน้องนัดนั่งเฝ้าท่า แม่นกระติบเข่าเด้อน้องนัดเอ้ย มาท้อง <laughs> อันเด้ไฟเฮาหุ่งเลยเห็นบ่น่ะ มันบ่ได้ขี่ได้ดากจังดอกทองเอ้ยเอาไปส่งเราไป เอาเคาะมันออกก่อน ฮะ อันเด้ฟ้าห้องกุ้มกุ้มกุ้มอยู่ ไข่กะมันมันน้อยเดียวหนึ่ง สิเอาบ่ เอากินบ่ เออมีมีแม่เป้งมาได้ทอง
อันนี้ นะเขาไม่ทำก่อนอยู่
ผ้าเลื่อมได้ตะกี้นี่ฮะ ป้าตัว แย่กันมันคำแล้วเบิ้งเบิ้งบัดนี้ มีบ่มีแม่เป้งมันบ่ เออทองเอ้ยสองสามหน่วยอ้าวหมดคดผู้ซื้อ มันครบถือไปไปส่งแล้วซะ
ยังยังบ่เบิดเม็ดเป็น
อ่า หมดแล้วบ่ เคาะออกเลย หมด <laughs> หมดหลายแต่โอ้ยเขาบอกแล้วว่าอย่าแย่อย่าแย่ แย่ก็บ่มีหยังดอกทอง
ยังบ่เบิดอีก
อืม บ่บ่ได้ซ้ำ เออสิไปไสนะฮะ เออ ไปไปส่งแล้วไป แล่นไว้แล่นไว้ย่านหมด ย่านหมดพี่น้อง ผ้าห้องแตกตุ้มๆอยู่เด้อ ไปมานี่ ลาไปเลยเด้อคลิปนี้กับพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่ผ้าเลื่อมเลยพี่น้องลาไปก่อนจ้า